안녕하세요 นะครับผมสวัสดีครับ สำหรับอัปเดตนะครับความบันเทิงนะครับทั้งในและนอกประเทศนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็มีข่าวของทางด้านกงฮโยจินนั่นเองนะครับผมอ่าก็เผยออกมาแล้วนะครับในส่วนของชุดเจ้าสาวนะครับสวยน่ารักเลยทีเดียวนั่นเองนะครับอืม ก็ ทางด้านของกงฮโยจินนะครับกับทางด้าน Kevin Oh นะครับก็ทางด้านทั้งสองนั้นก็จะแต่งงานกันนั่นเองก็ลัดฟ้าไปแต่งงานเงียบๆนะครับเรียบง่ายที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอืมนั่นเองนะครับหลังจากที่แย้มให้เห็นกันมาทีละนิดละหน่อยแล้วนะสำหรับช็อตหวานในวันวิวาห์นะครับกงฮโยจินหรือว่าเจ๊กงนะครับนางเอกเจ้าบทบาทนะวัย สี่สิบสอง ปีชาวเกาหลีใต้กับทางด้าน Kevin Oh นั่นเองนะครับศิลปินหนุ่มรุ่นน้องอ่าหลังลัดฟ้านะครับไป ทำพิธีกันที่พิธีแต่งงานเนาะที่ นิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับล่าสุดกงฮโยจินก็เผยภาพตัวเองในชุดเจ้าสาวนะครับผม ภาพพลิ้วตัวยาวนะครับผมที่ให้เห็นกันแบบเต็มๆโดยโพสต์แรกของเธอนั้นก็ถ่ายภาพร่วมกับ คุณพ่อคุณแม่ครับโดยที่เธอบอก ในโพสต์นี้ว่านะครับ ขอบคุณนะคะพ่อกับแม่ที่เลี้ยงหนูให้กลายมาเป็นคนวิเศษขนาดนี้และหนูจะเป็นคนดีให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกค่ะอืมนะครับ นักแสดงหญิงจอมบทบาทนะครับแล้วก็เป็น เจ้าสาวมาดอ่า มัดมัดมาดนะมัดมาดเนาะเจ้าสาวมัดมาดนั่นเองนะครับผมกงคุณกงฮโยจินนะครับก็ได้แชร์ภาพนะครับ ว่างานแต่ง สวยหรูเรียบง่ายเนาะเออก็เรียบง่ายเนาะ ให้กับแฟนๆได้ชื่นชมเป็นระยะระยะอย่างงดงามนะครับ มีความแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนใครนั่นเองนะครับวันที่ เอ่อยี่สิบหก ตุลาคมนะครับกงฮโยจินนะครับที่ผ่านมาเอ่อวันเอ่อยี่สิบหก ตุลาคมนี้ที่ผ่านมานั่นเองนะครับก็ได้โพสต์ใน Instagram นะครับผมเอ่อทั้งภาพตัวเองและครอบครัวนะอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวนั่นเองครับภายหลังจากที่วันที่ สิบเก้า ตุลาคมกงฮโยจินก็ได้ อัพภาพนะครับผมของตัวเองในชุดแต่งงานนะครับ รองเท้าผ้าใบนะครับผมบน ไอ จี Story ของเธอนั่นเองนะครับและซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมอย่างที่ได้กล่าวไว้นะครับ ตามเวลาสหรัฐอเมริกานะครับเออนะทั้งทางด้านกงฮโยจินแล้วก็ทางด้านคุณ Kevin Oh นะครับก็ได้แต่งงานกันในพิธี แต่งงานแบบส่วนตัวส่วนตัวนะแบบ privacy นั่นเองนะครับในนิวยอร์ก หลังจากพิธีเสร็จสิ้นนะครับกงฮโยจินก็ได้แชร์ภาพ อย่างที่ได้กล่าวไว้นั่นเองนะครับผม ก็บอกแคปชั่นว่าฉันเพิ่งแต่งงานอืมนะครับ นับตั้งแต่งานแต่งของเธอนะครับนักแสดงสาวก็ได้แชร์ภาพเบื้องหลัง งานพิธีการต่างๆนะรวมไปถึงภาพถ่ายงานเลี้ยงนะครับอันตรการตาเนาะของของขวัญงานแต่งชุดแต่งงานอันงดงามของเธอนะครับในหนึ่งในนั้นก็เป็นภาพระยะใกล้ชิดนะครับเวลาที่ทางด้าน Kevin Oh นะครับ แหวนแต่งงานของเธอนะครับก็ประกบกันเนาะเออนะครับ เป็นนิ้วเรียวงามของด้านกงฮโยจินนั่นเองนะครับล่าสุดเธอก็ได้แชร์ความแชร์ภาพความรักนะครับความรักที่มีต่อสามีของเธอนั่นเองอย่าง Kevin Oh นั่นเองก็เป็นเจ้าสาว คนใหม่สดๆร้อนๆป้ายแดงเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมก็พร้อมแคปชั่นนะครับเธอก็ได้แคปชั่นไว้ว่า My Angel นะครับหรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนาะก็เป็น เทพบุตรของฉันอืมกันเลยทีเดียวนั่นเองนะความความรักก็ขอแสดงความยินดีด้วยเนาะทั้งทางด้านของกงฮโยจินแล้วก็ทางด้านของ Kevin Oh นั่นเองนะครับก็ขอให้ครองรักกันอย่างมีความสุขอ่าแล้วก็ครองรักกันนานจน จูงมือกัน ไปจนแก่เฒ่าเลยทีเดียวอืมครองรักกันนานๆนะและขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตคู่นั่นเองนะครับก็แสดงความยินดีด้วยเนาะอืมนั่นเองนะครับโอเคครับก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวเนาะสำหรับวงการอ่าน่าเป็นบันเทิงของเกาหลีนั่นเองนะครับผมเขาก็เรียบง่ายแต่ดูหรูหราอืมนั่นเองนะครับมีความ privacy นั่นเองนะครับ โอเคครับลาไปก่อนเนาะ 안녕하세요 ครับ congratulation นะครับผมต้องต้องต้องฉลองกับ เธอหน่อยนะครับเออฉลองหน่อยย่าอืมครับผม ย่าฉลองหน่อยอืม โอเคครับ